สี่ เหตุผลในการเลือกยางพรีเมียมกับยางทั่วไปครับ ข้อที่หนึ่งครับเหตุผลในเรื่องราคาครับหลายๆท่านนะครับอาจจะเคยซื้อยางจากจีนนะครับซึ่งราคาก็ย่อมเยาวกว่าแหละครับอย่างยางเรเดียนบางตัวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน ต้นๆจนถึง สี่พัน นะครับซึ่งราคาก็สบายกระเป๋าจริงๆแหละครับแต่ถ้าเมื่อเทียบเทคโนโลยีและส่วนประกอบของการผลิตนะครับก็อาจจะยังไม่ได้สูงเท่ากับยางพรีเมียมด้วยเหตุนี้แหละครับทำให้ต้นทุนการผลิตค่อนข้างที่จะถูกนะครับ แต่ไม่ว่าท่านจะเลือกซื้อยางแบบไหนนะครับก็อย่าลืมดูมอกนะครับเพื่อความปลอดภัยของรถและตัวท่านเองครับข้อที่สองครับอายุการใช้งานข้อนี้ขอยกให้ยางพรีเมียมครับเพราะด้วยส่วนประกอบของการทำยางนะครับมีคุณภาพสูงนะครับช่วยลดแรงเสียดทานและลดความร้อนที่จะเกิดจากยางนะครับทำให้ยางพรีเมียมทนทานต่อการใช้งานและยืดอายุการใช้งานออกไปได้นานกว่าครับซึ่งถ้าเฉลี่ยเป็นกิโลเมตรต่อการใช้งานยางพรีเมียมหลายๆแบรนด์อาจจะคุ้มค่ากว่ายางทั่วไปครับข้อที่สามครับการหยุดรถข้อนี้ขอยกให้ยางพรีเมียมครับ เพราะคุณภาพการผลิตและส่วนประกอบของยางรวมไปถึงการออกแบบดีไซน์ของร่องดอกยางต่างๆส่งผลให้การยึดติดถนนและการเบรกทำงานได้ดีกว่าครับข้อที่สี่ครับเสียงรบกวนข้อนี้ก็ขอยกให้ยางพรีเมียมเหมือนกันครับด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีขั้นสูงที่ช่วยในด้านการลดเสียงการขับขี่ทำให้ยางพรีเมียมนั้นลดเสียงจากภายนอกได้ดีกว่ายางทั่วไปมากๆเลยครับสรุปแล้วนะครับยางพรีเมียมที่อาจจะมีราคาที่สูงกว่านะครับเมื่อเทียบกันดีๆแล้วนะครับยางพรีเมียมอาจจะถูกกว่าและใช้งานได้นานกว่าด้วยซ้ำไปครับหากคุณสนใจไม่ว่าจะเป็นยางพรีเมียมหรือยางทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือรถทั่วไปคุณสามารถเลือกซื้อยางดีๆมีครบจบในที่เดียวที่ BigThailand ได้เลยครับ